เผยเส้นทางรักเบสตงตงหลังถูกโยงเลิกกัน เปิดเส้นทางรัก ตงตงเบสหลังถูกโยงเลิกกันฝ่ายหญิงอันฟอลไอจี นับว่าเป็นอีกคู่ที่สะเทือนวงการของปีนี้จากกรณีทางเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาทำชาวเน็ตนั้นสงสัยอีกแล้วว่าทำไมรูปคู่หายหมดนะ ผู้หญิงก็อันฟอลแฟนแล้วนะหุยแค่งอนแน่ๆทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นผุดชื่อย่อจะมาจำนวนมากอาทิคู่รักพ่อนักมวยแน่ๆก็พูดตรงๆ ฉันว่าฉันสอบผ่านรอบนี้ตรงๆเอ้ยจริงๆ สมัยหนึ่งคลั่งรักบอกตรงๆ บออันฟอนตอตอลบรูปคู่ออกหมดแต่ตอตอยังฟอนอยู่ ส่วนตัวว่าดีแล้วที่เลิกผู้ชายคือตอนรักคือเห่อสุดอะไรสุด ทำอะไรผู้หญิงก็น่ารักไปหมดพอหมดรักคือแสดงออกชัดเจนมาก ผู้หญิงยังดูเหมือนเดิมคิดว่าผู้หญิงควรได้เจอผู้ชายที่ดีกว่านี้ ซึ่งชาวเน็ตส่วนมากก็จะพุ่งเป้าไปที่คู่รักของเบสท์ รักษ์วนีย์และตงตงกฤษกรเพราะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือประเด็นเลิกราอยู่บ่อยครั้งและถ้าหากเข้ามาส่องอินสตาแกรมของสาวเบสก็เป็นที่น่าตกใจพบว่าสาวเบสนั้นได้ unfollow แฟนหนุ่มตงตงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับรูปคู่ที่หายเกลี้ยง ไอ จี เช่นกันแต่ส่วนของหนุ่มตงตงก็ยังคง follow อินสตาแกรมอยู่ปกติรูปคู่ก็ยังอยู่ครบแต่อย่างไรก็ตามต้องรอฟังจากปากของทั้งสองคนอีกครั้งและวันนี้เราจะพาไปส่องเส้นทางรักของทั้งคู่กันจ้าปี สองห้าหกสี่ ตงตงเบสโคจรมาเจอกันในละครเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เบสชวนตงตงมาออกช่อง YouTube ตัวเองโผล่เซอร์ไพรส์ยาย ซึ่งเป็นแฟนคลับตงตงเริ่มมีภาพหวานทั้งใส่เสื้อคู่ไปเที่ยวสวนสนุกคลิปกินข้าวและคลิปสุดสวีทถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์จากสื่อและชาวเน็ตแต่ก็ยังไม่ประกาศคบปี สองห้าหกห้า ตงตงขอเบสเป็นแฟนด้วยเซอร์ไพรส์หวานรับ หนึ่ง เดือนหนึ่ง หกห้า เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันความสัมพันธ์เป็นที่รับรู้ต่อสาธารณชนโชว์หวานกันเรื่อยมาปลายปี สองห้าหกห้า มีข่าวลือว่าความสัมพันธ์ของตงตงเบสนั้นเริ่มสั่นคลอนแต่ทั้งคู่ปฏิเสธ ปี สองห้าหกหก กุมภาพันธ์ ตงตงเบสออกมาสยบข่าวลือด้วยโมเมนต์ฉลองรักหวานในวันวาเลนไทน์เมษายนเบสลบภาพคู่เกลี้ยงอินสตาแกรมแถมอันฟอลโล่ตงตงอีกด้วย